ก้าบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีมู่เพื่อนเบิร์สสุขสุขคนเมื่อนี้กับมาพ่อกับบาะจันอีกแล้วเนาะพี่น้องกับซองของกระบะจันสเนนะ่เนาะมาพ่อกับบาะจันเมื่อนี้บระบจันยู่ที่หมู่บ้านหนองโกมเนาะพี่น้องเมืองอุทุมพรแขวงสวนสเขตเฮ่านี้เนาะอ่าคือมีคนแนะน้ำกราบะจันมาเนาะว่ามีครอบครัวหนึ่งซึ่งเพิ่นกับอ่าทุกรงนา้ขาดคืนเนี่ยเนาะโดยกับอ่าเฮายังอันบาะจันกับยังบุหูรายละเอียดพอเนาะ เดี๋ยวเข้าไปถามไทยเพื่อนน้ำกันด้วยพี่น้องว่าเพื่อนอยู่กันยังไงเนาะนี่เนาะโดยเจ้าสบายดีสบายดีเนาะเอออ่าก็ถามในเด้ออันเราซื้อยังไงเนาะน้องสีแดงสีแดงเนาะโดยอ่าอายุจักปีแล้วนี่อายุสิข่าวสาวเอ็ดปีแล้วอ๋อสาวเอ็ดปีอ่ามีลูกผู้หนึ่งแล้วเนาะโดยโดยอ่าเดี๋ยวอันผัวไปใส่ได้สิอยู่ไหน ไปให้เหรอืมโดยเลยเลยเออครอบครัวอันอยู่นี่อันอยู่กันจยอะคนเนาะนี่อยู่กับผัวนี่เหรอยู่กระต๊อบน้อยเนาะ<ม>อันนี้บ้านอย่างเนาะบ,นบ้านหนองโกมบ้านหนองโกมเนาะพี่น้องอ๋อเลยเลยอ่าดุกน้อยเพิ่นได้จักเดือนแล้วนี่ได้ชงกันป้ายชิ้ขาวสามเดือนนะอืมหาสิ้หาสิ้หาสิได้เนาะหาสิเกิดเนานะโดยเลยเลยอ่าเขาถามไปเด้ออันไฮน่าตะก้านี่มีอยู่บ่บ่มีนะมีแต่ให้ มีเฮ็ดแต่ให้เนาะโดยอ๋พี่น้องเอ้ยโดยโดต่ว่าอยู่นี่ก็อันอ่ามีญาติพี่น้องจักคนบาวนี่อ้ายเอ้ยน้องนี่นะ้อ้ยน้องโดยนี่ก็มีกัน8คน9คน8คน9คนพุ่นน่ะอ๋อันว่าพ่อแม่ก็ยังยังเบิดบ่มีกันอยู่กันเบิดคนบ่พ่อแม่กโดย อันพิญี่งคือผู้ชายดูคผู้หญิงเนาะพอนางน้อยคนไปไปให้เนาะอันพอเขาได้พอนางน้อยคนนี้อันโยจะปีแล้วอ่ะโยที่เขาเสาหาเมย์กวาอ๋ออันอันสาวอันเท่ใครนะเมื่อกี้นี่สาวเอสเนาะถืออะไรดูคุณหนึ่งแล้วพี่น้องถือว่าอันสามครอบสามครัวมานี่ได้จะปีแล้วชองปีปลายอ๋อถือว่าสามครอบครัวมาสองปีแล้วเนาะแต่มีดูคุณหนึ่งเนาะ ให้นี่ก็เป็นให้เป็นห้ของตัวเองอยู่ว่าให้หม้อข้องปูข้องยางเลยว่ะเข้าทางเลยแบบเพิ่นเข้าทางสวยเผิ่นแล้วเป็นข้องเพื่อนะนะยังบดีหม้อชิดอำนาจให้เข้าเขาก็อยู่น้ำเผิ่นนะกินน้ำเพิ่นโดยโดยโดยถือว่ายังยังบุมีของตัวเองเนาะถือว่ายังข้นยันครอบครัวของอันของปูเนาะนี่เนาะถือมาอยู่น้ำปูวะเจ้านี่โดยอันบ้านก็กวนเข้าเจ้านบ้านนี้เลยบะบ้านก็กวนเข่าเข้าอยู่เซโนพพ่ด เป็นคนเชโนเป็นคนอยู่บ้านบรจันเพื้นพินเนาะโดยที่ว่าเพึ่นมาอยู่น้ำผัวเนาะมาอยู่น้ำผอปูในปูโดยโดยอยู่ละอยู่กันหลายคนบริสันเนาะอยู่ครอบครัวเพันเองเนาะอันเฮือนหลังนี้เพราะอันว่าเฮือนอันอันผอปูเพึ่นนโดยเฮือหลังนี้อ๋อพี่น้องนี่เด้อดินเดินดินที่ว่าเฮือนผัวปูเพันอยู่กันหลายคนแต่ก็ออกเฮือนมาอยู่นี้เนาะ ุกอันทุกเพื่อนอยู่นี่อันได้จกปีแล้วนี่อันสางเงี้ยมันก็ทันอยู่ทบหน้อยนี่อทน้ยโดยตั้งแต่ดนๆไงตั้งแต่เพื่อนใหม่ตั้งแต่เพื่อนใหม่อย่างนี้เพื่อนยังโอ้โดยโดยโดยแต่ก็จึงว่ามาเห็ดเพื่อนดินแบบนี้อืมตัวพื้นไผ่นี่ก็ต่อน้ำเพลนอยู่เนอกกับค่ำคืนเนาะโดยอือถือว่าพอต่อน้ำอ่าโพถาวรันพอนั้นพอปูเนาะอ่าผ่าเพื่อนผ่าซานเหมือนกันพี่เนาะเอา พยางามเอาพี <that is German> ่น <volumes shake it> ้องเลยโดยถือว่าฝนโตฝนดินนี่สาวมันบวชัวเพะนี่กะหัวเน่บวชัวนี่เป็นบวะบังบ่นบังบ่นกะหัวโดยโดยมันเป็นดัางหยานี่เนาะพี่น้องนี่เลยพี่น้องเอเพยายามอ่าเป็นพยาาพี่น้องเลยผ่าเพื่อนเพื่อนถือว่าลูกน้อยเพื่อนกัน สองเดือนว่าจะเบาเมื่อกี้นี่สองเดือนผู้หญิงเนาะยังน้อยเนาะพี่น้องยังแดงๆอยู่เลยนี่เออไปกินข้าวหรือเปล่านี่ซื้อเพื้นจังไดยังน้อยนางใบเตยอ่อนางใบเตยกำลังเปลีแต่หักแต่แพงพี่น้องเลยโดยโดยแต่ว่าพ่อเพื้นไปเฮ็ดให้นี่เนาะไปเกี่ยวเข้าวให้แต่ว่ามูมี่ให้มีหน้าเนาะเป็นเป็นเฮ็ดน้ำพื้นเนาะไปขอเกี่ยวข้าวเกี่ยวให้น้ำพื้นโดย อพี่น้องเลยโดูโดยโดยอยู่บ้านหนองโกมเนาะเมืองกระทุมพรแขวงสวรรค์เขตห้วยนี่เองเนาะเทวบกไก่พี่น้องเลยโดยมีไดพี่น้องเลยเพื่อนซานเพื่อนกับเป็นลังลังหญ้าเนาะกระทบน้อยผ่าเพื่อนเพื่อนกับพยายามเอาพี่น้องเลยเป็นโต๊ะคนดิ้นกับทั่วแล้วนี่เนาะโดยโดยโดยขอเลาะเบิ่งเงินหอบเพื่อนหน่เด้อ anh <laughs> anh à, này phần một khéo nô nì ah phi nông phần đang một nó phi nông đấy đôi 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 phi đang một khéo đó phi nông đó ah một khéo cổ bưng đấy sào đấy ah nhang đang nhang bổ sung phi nông đấy tuổi sàn phần ประมาณนี้พี่น้องเลยอือถือว่าปุ๊บก,กระทบน้อยอยู่นี่เนาะออกเคลื่อนเนาะนี่ก็เป็นเฮเพื่อนพี่นอ้องอือดูเพื่อนให้พี่น้องเลยเ <c oughs> อยอนอนแล้วเลยกินข้าวอิ่มแล้วอยากนอนใ,นให้เนาะอือโดยโดยโดย ผนตกฝนดินมันกับเปียกแล้วนี่เนาะถือว่าเอาแต่เพยายามกั้งอ่อแค่มเปียกพัดเลยค่ะโดย,ดยอืมถือว่าน้ำในอันสาวได้ใสอันอาบน้ำอนนาบในอยู่ไห้องน้ำคุณอ่าห้อ,องน้ำเป็นห้องน้ำร่วมก,กันของอปู่ปู่นี่เนาะโดยอืมเดินเดินเดิถือว่าพอคนนี้ไปอันเฮ็ดเบียคู่มือเนาะโบยู่เนาะ แต่สาวนี yard, ่อย um. ู่ผู้เดียวเอาลูกอยู่เขื่อนพี่น้องเลยดูโดยโดยเขื่อนซานเพิ่นพี่น้องเอาพยายามเนาะกั้งเพื่อนเพิ่นกั้งหูคัวเลาะพี่น้องโดยเออโดยโดยเดี๋ยวเขื่อนซานเพิ่นกับสิบประมาณนี้พี่น้องพี่น้องเนาะขอโทษเด้เขาเบิ้งกันนี่คัวเพิ่นเนี่ย อันนี้เป็นถั่วแจ๋วเพื่อนพี่น้องนี่เถื่อหมอแหกเต็งโป้เพื่อนกับมี่ซัมมี่เนาะโดี๋ยวเนียเพืนชานเพื่อนกับสิประมาณนี้พี่น้องเลยเดี๋ดยเนาะกะคือสาวนี่เป็นคนซีโน่พุ่นเนาะถือว่าสั่งครอบครัวเลยสองสองปีบริสันเนาะเดี๋ดยกะผู้เป็นผัวก,กับบริยูเนาะแตน็นมือเนาะไปหาเห็ด เบียกหาอันเกี่ยวเข้าให้เนาะอืยตเพื่นพี่น้องเลยตัวเพื่อนชานเพื่อนกาสิประมาณนี้แหละเนาะตามที่เห็นเนาะแต่ว่าอันอยู่เซนนูนี่อันพี่น้องเออันสาวนี่มีจะคนนะดโดยอันเอ้ยเอ้ยน้องของอันสาเองนะมีกันจะคนเอนนองมีหาคน้นอั น้องอันสาวนี่เป็นคนที่ใดเขาเป็นคนลูกหลานลูกหลานเลยเออเลยเลยเลยถืว่าไฮน่าตะก้าอันกัาทางอันทางอันปูปูนี่ก็บเมนเพิ่นบ่มีเนาะเฮ็ดให้เอาเนาะโอ้โดนทั้งบ้านมูมี่ทังบ้านเห็ดหน้าเห็ดหน้าแม่เห็ดหน้าผัวเห็ดหน้าผัวโดยโดยโดยได้ได้เข่าเพิ่ปั้นเข่าไฮเข่าเข่าน้ำผึองจีนโดย อันเข่าหน้าคือมือนี้พ่อกินอยู่ว่าสาวนี่มันกะแบบหาเงินเกี่ยวเข่านะแล้วก็ซื้อเอาอ๋อแบบว่าอ๋อแบบว่าเข่านี่ต้องซื้อกินแต่ละมือเนาะนี่เนาะโอ้โดยโดยแต่ผู้หาผู้เป็นพลอ่ได้หาเนาะแต่ัมมือเนาะอืมแต่ว่าเข่าซื้อเข่าซื้อน้ากินพี่น้องซื้ออันโลเทสะเดานออยพี่เข่าหน้า เป็นน้ำแบบโควิดช่วงนี้มันก็ขึ้นเลยนะบางทีก็โลโลหนึ่งหกพันเจ็ดพันติดสี่โลเจ็ดพันเนาะพี่เนาะโดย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 ซื้อในบ้านนี่บ่ซื้อเข่าซื้อน้ำโดยอืมโดยถือว่าถือว่าซื้น้ำเนาะถือว่าซื้อเข่าซื้อน้ำกินพี่น้องเพิ่นบ่มีให้มีหน้าประเสรนเนาะเอ่อถือว่าครอบครัวเพิ่นนี่ก็มีหลายเนาะทั้งครอบครัวของกันปู่ปู่เพิ่นนี่ก็เนาะหกจิตคนประเัริฐ ถือว่าไฮนากะมีกะโบลายได้ปันให้กันกับโบพ่อแต่เนาะสาวเนาะกินอยู่กินกับโบพ่อพี่เนาะเนี่ยเพื่อนเพิ่นกะถือว่าเพิ่นเอากันได้สองปีแล้วเพิ่นกะออกเพื่อนมาเนาะพี่น้องออกเพื่อนกะเพื่อนซานเพิ่นกะสีประมาณประมาณนี่พี่น้องเลยปลาล้มผลตกกระเปียกบ้านอะไรเพิ่นว่าโดยเดิโดยโดยโดยสิ่ประมาณนี่เนาะแต่ว่าน้องน้อยเพิ่งนี่อันกินนมสาวเองบ่หรือว่ายังไง กินนมซื้อเอาอีกอืมอะนมสาวอันมันเนีได้เพิ่งยังบ่กินยังบ่ให้ดูเพิ่นกินอยู่กั้มโบได้เอออยู่ไผบ่ได้อยู่ไผบ่ได้แล้วมันน้ำนมบ่มีเนาะอืมโดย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 ก็ได้ซื้อบัดนี้เนาะพี่เนาะกับโอ้กับผู้เป็นผัวกับซึ่งซี่ลำบากเนาะบัดนี้เนาะโดยที่ว่าหาเงินตลอดเนาะเพราะว่าเนาะคำเพื่อนได้เพิ่นสิมาเนาะอืมเธอเพิ่นไปจัามุ้งได้เพิ่นไปนี่ ผนไปแต่เศ้าผมไปแต่หกโมงหกโมงหามงแรงโดนโดยโดงกลับมาคันหิตเบียกไว้กับเบียกขำก็ได้อยู่หาบุงโดยโดยเป็นเขาให้อันมันยังมีให้อยู่เนาะอยู่ผิ่เนาะโดยเอาเออมันเป็นป่าหลายทางเอาแล้วก็จูดแล้วก็หินเห็ดเป็นซักเป็นให้เอาเนาะเป็นี้เนาะโดยโดยพอได้อยู่นั่นเนาะแต่ว่ามันก็หลายครอบคู่ไปเสนเนาะปันกันเนาะอืมไี่รู้เลย โดยโดยโดยถือว่าพื้นธุ์เนี่ยก็ขออต่อน้ำเพลนน้ำปูเนาะน้ำปูน้ำยาเออพี่น้องเป็นน้องก็เป็นคนเซโนแต่ว่ามาอยู่น้ำผัวบ้านหนองโกมเนาะถือว่าอายุอ่าสาเอ็ดปีพี่น้องมีลูกคนหนึ่งลูกสาวเพิ่นกับกำลังเป็นแต่หักแต่แพงเนาะโดยก็โอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวอันบัรจันทร์สเอาเงินไปให้สาวเพิ่นซื้อซื้ออันนมให้ลูกเนาะโดย เดี <Cornell> ๋ยววจันทรเสียเงินไว้ให้สาวเพิ่นซื้ออ่้อซื้ออันเครื่องไส้ของลูกเพื่อนเนาะโดยอ่าหาหาสิพันเนาะอันนี้ก็เป็นเงินของผู้ใหญ่เจดีอยู่ทางอ่าต่างประเทศเนาะฝากมาให้วจันก็อยากให้สาวนี้บัวชายพร้อมแห้เพเนขอบคุณขอบคุณเพ่นเนาะขอบคุณขอบุญขอบคุณไอเดี๋ยวเลยขอบคุณเลยผู้ใหญ่เจดีเอ้ย อหยูดีมีแห้งเนาะอยูดีมีแห้งเจ้าอาซาทูคอเจ็บจะได้ความไข่ห้มีเด้อเจ้าอาซาทเนาะพี่น้องสาวเพิ่นก็สิบบอกก็ยังเก่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะโดยก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก็โอเคเด้อสาวเด้ออันเส้นแต่เบาจันทร์สีขอลาก่อนเนาะวันนี้เนาะจังไดก็สู้ๆกับชีวิตเนาะเลี้ยงลูกก็ให้เลี้ยงงไงไงไว้เด้อโดยเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวว่าจันทร์สีมาแหวดดินน้ำใหม่เนาะโดยกะสบายดีเด้อ โอเคพี่น้องเนาะครอบครัวเพิ่นกัสรุปแล้วก็คือมามาอยู่น้ำพัวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกับบุคคนในบ้านนี้พี่นสาวเองเนาะถือว่าเป็นคนเซโนทางบ้านของบอจันทร์เพื่อนเนาะถือว่าพึ่งเนี่ยมาอยู่น้ำพัวอยู่บ้านหนองโกมเนาะพี่น้องถือว่าครอบครัวเพิ่นกสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเพื่อนชาวบ้านสองเพิ่นกัมุงหลังหญ้าเนาะกระทบน้อยพี่นอ้องเลย เนี่ยผ่าเพนผ่าเฮือนเพิ่นกะเป็นเอา,เอาทุกอย่างเนาะถือว่าผ่าลมผลตกก๊กระห้วเพิ่นห่าซสัน,นเนาะโอันนี้ก็เป็นผ่าเป็นแพ,พนเนาะพี่น้องถือว่าเอาผ้าผ่าห่มเนาะอันขังพี่น้องเลยโดยก,กระต๊อบน้อยพี่น้องเลยเนาะถือว่าอายุสาวเพิ่นก็นส1วปีนึงพี่น้อง มีลูกคนหนึ่งเนาะลูกสองเดือนแล้วสันผัวเพิ่นกับโบยู่มันอีเนาะถือว่าผัวเพิ่นไปเกี่ยวเข่าให้มาสันเนาะน้ำน้ำพอน้ำปูก็ได้ส่วนสาวเองเพื่อนก็นกนเอาลูกอยู่เฮือนถ่าผัวเนาะพี่น้องเนาะคือว่าหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำถ้าผัวมาสันเนาะโดยกะสิป,ประมาณนี้พี่น้องเนาะครอบครัวเพื่อนถ้าพี่น้องท่านใดอยาก สวยเดือครอบครัวเพิ่นกะทักเขามาทังบาจันได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ่าครอบครัวเพิ่นกะทุกยนากเนาะพี่น้องกะโอเคพี่น้องเนาะเมื่อนี่กับบาจันต้องขอกล่าวคำลาก่อนเนาะพี่น้องก่อนจากไปกับบจันต้องขอบุญขอบคุณก็ต้องขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ผ่าเงินมาให้บาจันช่วยเดือคนทุกคนยากเนาะพี่น้องเนาะบาจันก็ต้องขอบุญขอบุญขอบคุณ พี่นายใจดีหลายเด้อมีแต่สุขภาพแข็งแรงเนาะ่างกายแข็งแรงพี่น้องเลยนอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อโดยกะโอเคเนาะพี่น้องเนาะกะโอเคพี่น้องเนาะกะบัดมาตอนนี้เนาะบาจันกะต้องขอตัวลาก,ก่อนเนาะพี่น้องเนาะโดยกะ,ะก่อนจากไปก็ต้องขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งเมื่อเนาะที่ให ฮับการครับติดตามครับส้มของวัดคลิปของวัจันทร์ต่ต้นจนจบเนาะพี่น้องโดยก็ต้องขอบุญขอบคุณคุยใหญ่ใจดีที่ปกดข่าวโฆษณาของวัจันทนระ์เนาะอ่าเป็นกำลังใจให้วัดจันทร์นิดคลิปดีอีกต่อไปพี่น้องเลยโดยมันนี่กับวัดจันทร์มาคนเดียวพี่น้องก็โอเคเนาะพี่น้องเนะาะจังใดเดียววัดจันทร์ก็ต้องขอกล่าวคำ่าสบายดีก่อนเนาะพี่น้องอ่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำ่าสบายดีเบอดสุขสุขคนเนาะพี่น้องเนาะ